สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะคุณแม่วันนี้พาท่านผู้ชมนะคะ มาเที่ยวสวนแก้วมังกรนะคะ อยู่ใกล้ๆนี่แหละ พอดีว่ามาขอซื้อเพิ่นนะคะ เพิ่นกำลังสิเอาไปขาย จิ๊กก็เลยขอกิ่งพันธุ์เพิ่นไปนำนะคะ แม่นี่เขาไปปลูกจังไหนเนี่ยจ้ะ
แล้วก็ตัดครึ่งจ้ะ ตัดครึ่งแล้วก็ซ้ำถุงดำก็ได้หรือปลูกเลยก็ได้จ้ะ
จ้ะ
ถ้าซ้ำถุงดำก็ไว้ประมาณจาก15 วันหรือเดือนหนึง
รากเขาก็สิงอกแล้วมาจ้ะแม่
จ้ะรากเขาก็สิงอกเขามาปลูกมันก็สวยไว้งามไว้
ลงดินเขามักดินแบบใดจ้ะแม่
เอาตามปลูกก็ดินเหนียวก็ปลูกได้แต่ดินโพนให้งามตัวนะ
โอ้ของแม่มันมีดินโพนเนาะจ้ะนะเห็นบ่
จ้ะ มีดินโพนจ้ะ
มันมีโพนอยู่ตรงนั้นนะคะ
จ้ะ
เมื่อวานนี้หนูมาเห็นแม่เพิ่นบ่ทันได้เก็บนะคะ มันจะแดงย่อยเต็มเลยค่ะเมื่อนี้แม่เพิ่นเก็บไปแล้วเนาะ <laughs> แต่หนูไม่ได้ถ่ายภาพไว้นะคะ นี่มันจะมีดินโพนตรงนี้ก็เลยงามที่นี่ แม่ได้ใส่อันปุ๋ยอีหยังนะจ้ะ
ใส่ปุ๋ยขี้ไก่จ้า
อ๋อขี้ไก่อันเม็ดบ่แม่ หรือว่าขี้ไก่อันนั้น
บ่จ้าขี้ไก่แกบนะจ้า
อ๋อขี้ไก่แกบนี่ท่านผู้ชม นี่ขี้ไก่แกบนะคะ นี่ ปุ๋ยเคมีได้ใส่บ่คะแม่
ปุ๋ยเคมีใส่ปีละครั้งจ้าสูตร15 15 15จ้า
อ๋อใส่ปุ๋ยเคมีเสริมนะคะ สูตร15 15 15เด้อพี่น้อง แต่ว่าแม่เพิ่นแบบว่าส่วนมากสิเป็นขี้ไก่เนาะเน้นขี้ไก่เนาะแม่เนาะ
จ้านี่ขี้
ปุ๋ยเคมีแค่เที่ยเดียวนะคะแล้วดูแลจังใดเนี่ยคะแม่
อาทิตย์หนึ่งมาครั้งหนึ่งจ้าไปทำงานโรงงานมาแต่วันอาทิตย์จ้า
อ๋อแม่เพิ่นก็ทำงานโรงงานคือกันนะคะ บ่ได้มาทุกมื้อแสดงว่าแก้วมังกรนี่เขาปลูกง่ายติแม่เขาบ่ต้องดูแลหยังมากมายบ่คะ
จ้าบ่ได้อีหยังดอกเราปลูกไว้สิอาทิตย์หนึ่งเราก็ออกมาครั้งหนึ่ง
ตอนปลูกใหม่ๆนี่เขาให้น้ำให้ปุ๋ยเขาจังใดจ้าแม่
ตอนปลูกตอนใหม่ๆแรกๆนี่บ่ต้องใส่ปุ๋ยใส่หยังเด้อเพราะย้านรากเขาเน่า เราก็ต้องปลูกธรรมชาติเราให้เขาติดให้เขาแตกตาออกมาก่อนเราจะค่อยใส่ปุ๋ยขี้ไก่หรือปุ๋ยคอกเราปุ๋ยหมักก็ได้
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าได้จากให้มันแตกอันนี้ขึ้นมาแล้วจึงค่อยใส่ปุ๋ยขี้ไก่หลาย
อ๋อ
ตอนแรกบ่ต้องใส่ย้านเขาเน่าเขาย้านรากเขาเน่าเขาเสียนะ
อ๋อ อ๋อค่ะแล้วให้น้ำได้แม่เฮารดน้ำซุมื้อบ่
บ่จ้ะ ก็ เฮาหดไว้ก็อาทิตย์หนึ่ง ถ้ามาเบิ่งถ้ามันบ่แห้งบ่ชุ่มเราก็บ่ต้องหดเพราะว่ามันบ่ชอบน้ำปานใด้
โอ
มันบ่ชอบ
เขาบ่ชอบน้ำปานใดเรารู้สึกว่าเขาสิมักแดดนะแม่นบ่จ้ะแม่
จ้ะ ถ้าเป็น
แดดจัด
น้ำเป็นหยังนี่ต้นเขาอาจจะเหลียงอิหยังนะถ้าหดทุกมื้อทุกมื้อจ้ะ
อ๋อ
เราต้อง อาทิตย์สองอาทิตย์เบิ่งถ้ามันแห้งเราจั่งค่อยหด
อ๋อ
2-3 อาทิตย์ฉีดเทื่อหนึ่ง
<laughs> โอ้ดูแลง่ายปานนี้อะเนาะ
จ้ะ
เขามีโรคมีหยังบ่จ้ะแม่พวก
จากแล้วแต่ปลูก
โรคแมลงรบกวนอิหยังมีบ่จ้ะ
มันก็บ่เห็นจักเที่ยเด้อล่ะก็มีแต่หนูนะเฮ็ดรังแบบ
<laughs> มีแต่หางหนูพี่น้อง <laughs> หางหนูหางนกนะคะ อ๋อแสดงว่าเขาปลูกง่ายดูแลง่ายให้ผลผลิตสูง
จ้า
เนาะเพราะว่าหนูเห็นน่ะหมากย่อยแหยบยางอยู่นะคะพี่น้องเมื่อวานนี่เสียดายหนูไม่ได้ถ่ายเก็บไว้ไม่ได้เอากล้องมานะคะ
บ่รู้จักว่าสิมาถ่ายเนาะก็จะมาตัดเที่ยง
<laughs> หนูรอโอกาสอยู่เอ๊ะเมื่อไหร่เจ้าของสวนจะมาเนาะเมื่อไหร่จะเห็นแม่เนาะ
เออ
<laughs> วันนี้มีโอกาสสมจังหวะค่ะพอดีอันเพิ่นเอิ่นใส่อัน แม่ข้างหน้ากันนะคะจีก็เลยขอซื้อน้ำนะจ้าสำหรับเพิ่นก็เลยขอกิ่งเพิ่นไปปลูกพร้อมจ้าว่าจะปลูกกินเนาะสักสองสามต้น <laughs>
ใส่พันธุ์หวานมันปลูกใส่ทั้งไหนฮะอุ้ย
อันนี้
แดงมันบ่เออ
อันนี้เป็นพันธุ์สีขาวนะคะ
ขาวมันหวานมันหวาน
พันธุ์สีขาว พันธุ์สีขาวแล้วกับพันธุ์แดงแม่ปลูกทั้งสองสีนะคะมันหอยหยาบยาวนะพี่น้องมันงามเนาะ ครับ
พอมาปลูกมันตายเขาปลูกแรงว่าหั่นน่ะโอ้ยนี่ก็บักลือหอบไปมันยัง
หอยหยาบยางพี่น้องงามงามเนาะ นี่อันนี้วิธีเฮ็ดเสา
หนู
เสา
เห็นรังผึ้งไหมรังผึ้งอยู่ตรงหน้าหนูน่ะเห็นไหมข้างหลังน่ะ
ในรังผึ้งเหรอลูก
เห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะรังใหญ่เลยเห็นไหม
ไหนคะ อู้น่ามีรังผึ้งด้วยพี่น้อง ป้าป๋าอย่ามาใกล้เด้อลูก
อย่าไปใกล้เลยโอ้นั่นน่ะเออ
อันนั้นเขาจะต่อยเราไหมคะ
ไม่ต่อยหรอกค่ะ
อุ้ยพี่น้องเสียเบื้องรังผึ้งค่ะ เห็นไหมอะกล้องเห็นไหม
เห็น ป้าไปก็เห็นแม่
พี่น้องจีต้องซูมให้เบิ่งนะคะบ่กล้าเข้าไปใกล้นะคะป้าป้ายออกมาลูก
เดี๋ยวไป
เนี่ยรังผึ้งนะคะพี่น้องจีต้องซูมให้เบิ่งจีบ่กล้าเข้าไปใกล้นะคะคิดเบิ่งนะคะความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตินะคะความที่ เฮาบ่ ได้ใส่สารเคมีอย่างนะคะมันก็เลยแบบว่ามีความอุดมสมบูรณ์อยู่ในนี้หางใหญ่เติบอยู่เด้พี่น้อง โอ้ย ความอุดมสมบูรณ์ค่ะสวยงามแล้วคือว่าส่วนนี้ตัดหญ้าให้เตียนเลยเนาะและที่นี่ ออกมาลูกออกมา
มันไม่ต่อย
มันไม่ต่อยหรอกเราไม่ไปทำอะไรเขาเขาก็ไม่ทำอะไรเรา ที่นี่นะคะจิสอบถามแล้วนะคะสำหรับผู้ที่สนใจอยากปลูกนะคะก่อนหน้าที่ถ่ายคลิปนะคะจะถามแม่เพิ่นเบิ่งแล้วว่าอันเฮ็ดจังใดตอนที่แรกนะคะสมมุติว่าเฮาเอากิ่งแก้วมังกรที่เฮาได้ เฮากิ่งแก้วมังกรที่เฮาได้มานะที่เอาไปช้ำถุงดำแล้วแม่บอกว่าช้ำไว้สัก15มื้อขึ้นไปมันบ่พอเขารากงอกเฮาเอามา ปักลงดินแล้วก็มีเสา นะคะเสาแบบนี้นะคะอันนี้แม่เพิ่นใส่เสาปูนแล้วมีหูเพื่อสิแทงลวดเข้าไปเพื่อที่เอายางรถยนต์นะคะ มาครอบแล้ว ตรงยางรถยนต์นี่ก็คือว่าจะมี เหล็กก็คือว่าเอาเหล็กเนี่ยเสียบเข้าไปในหูของเสาให้มันเป็นสี่ด้านเนาะค่ะ เสียบไปแล้วก็เอายางรถยนต์วางลงแล้วก็เอาเชือก เอาอันลวดมัดนะคะ ระหว่าง แล้วก็ตรงระหว่างลำต้นก็คือว่าเอาลวดมัดคือกันนะคะเพื่อให้เขาเกาะให้เขายึดแน่นได้ดีๆนะคะ งามเนาะพี่น้องเนาะดูอันนี้ลูกคู่ค่ะ ออกคู่แบบนี้เลย <laughs> เมื่อวานนี้นะ ถ้าจิตเอาโทรศัพท์มานะคะ มันจะได้เห็นภาพที่สวยงามตอนที่เขาห้อยหยับยางอยู่บนต้นเขานะคะ นี่แม่เพิ่นเก็บไปบ้างแล้วเนาะ ที่อยู่ในเข่งอยู่ในถุงนะคะ แม่แกขายโลละ 20 นะคะ ตอนนี้จิก็มาซื้ออยู่หน้าสวนเลย โลละ 20 3 โล 50 แล้วก็ขอกิ่งพันธุ์เพิ่นไปลองปลูกด้วยนะคะ <laughs> ปลูกเอาไว้กินได้ซื้อเบิ่งลองเบิ่งพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่าปลูกง่ายดูแลง่าย เขาชอบแดด แต่ว่าบ่ชอบน้ำนะคะ หดน้ำอาทิตย์ละครั้งหรือว่า 2 อาทิตย์ครั้งก็พอเนาะ เขาไม่ได้ชอบแดด เอ้ย เขาไม่ได้ชอบน้ำนะคะ เขาชอบแดด แดดจัด เนี่ย มีบ่กี่ต้นนะคะ มีประมาณส่ำนี้แหละ แม่เพิ่นก็พอได้ขายนะคะ ตามฤดูกาลเนาะ มื้อนี้ก็พอรู้คร่าวๆแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาก็จะลองไปปลูกเบิ่งนะคะท่านผู้ชม เนี่ยก็มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่แถวนะคะ แต่ว่าแม่เพิ่นกำลังลงใหม่กะมีนะคะทุกคน มีฝรั่งพร้อม โอเค นี่นะคะ เต็มเข่งเต็มกระสอบเลยค่ะพี่น้อง
เอาไปฝากให้พี่น้อง
<laughs> เอาแม่ ปีหนึ่งนี่เขาออกลูกจักเทื่อจ้ะ
ปีละเทื่อ
ปีละเทื่อ
ออกหลายเที่ยวนะ
อ๋อ แต่มันหลายเที่ยว
หลายชุด
หลายรอบ ออกลูกปีละเทื่อก็จริง แต่ว่าออกหลายรอบ อันนี้รอบที่สี่แล้วแม่นบ่จ้ะ
จ้ะ
เขาสิออกอยู่ประมาณจักรอบจ้ะแม่
เอาเป็นดอกอีกอยู่แม่
โดนปานใดเนี่ยจ้ะ รอบเก็บเกี่ยวเนี่ย ปีหนึ่งนี่ หลายเดือนบ่
แล้วถ้าปกติถ้าได้หดน้ำนี่มันสิออกสงกรานต์
อ๋อ
ออกเลยถ้าหดน้ำ
อ๋อ จะเริ่มออกตั้งแต่สงกรานต์เป็นต้นมาจนฮอดพี้ติจ้ะ นี่ก็เดือนกรกฎาเนาะพี่น้อง โอ้ หลายเดือนอยู่นะคะเนี่ย อ๋อ ก็คุ้ม คุ้มเนาะ เขาชอบขี้ไก่เนาะแม่เนาะ
แต่ขี้ไก่มันจะหวาน
ใส่ขี้ไก่มันจะหวานด้วย บ่ต้องชำ ปักลงดินก็ได้ติจ้ะ เอาด้านใดปักจ้ะพ่อ สาธิตให้เบิ่งหน่อยจ้ะ
ด้านกก
อันนี้เขาเอิ้นกกแม่นบ่จ้ะ เขาเบิ่งตามลายหนามเขาเลยเนาะ อ๋อ
ถ้าหลาย เฮาปลูกบัดนี้ก็ได้นะ สมมุติเสาอยู่นี่ก็ปลูก แล้วก็มัดติดกับต้นเสา มัดไว้นะ ถ้าตัดครึ่ง นี่ ปลูกสองต้นเนี่ย ค่ะ แล้วทางนี้ ทางปลายก็ทางนี้กก ทางนี้เสียบ
จ้ะ
ตัดนี่ก็เสียบ
เดี๋ยวก็จะได้
มันแตกออกมาก็เฮาก็มัด นั่นน่ะ มัดใส่ต้น
มัดใส่เสา อ๋อ รอให้เขาแตกก่อนค่อยมัดใส่เสาเนาะจ้ะ
มันแตก มันสิแตกแบบนั้นแหละ แตกยังออกแบบนั้น
แตกเอาด้านข้างมันบ่จ้ะ
ข้าง มันยาวแล้วก็มัด
จ้ะ
มัดใส่ต้นเสา ถ้าบ่มัดเนี่ย มันสิบ่ขึ้น
อ๋อ ถ้าบ่มัดคือเขาก็สิบ่ขึ้นเลย
ขึ้นแต่บ่ขึ้นดี มันสิเลื่อยไปทั่ว
อ๋อ ต้องมัดก่อนไหม มัดใส่เสาก่อน
ใส่เสา
อ๋อ มันดกหลายเกินแล้วมันก็จะน้อยลง
ถ้ามัน
<laughs> ลูกมันน้อยลง
แบบถ้าเฮาอยากได้ลูกใหญ่ ถ้าเฮาตัดแต่งออกแน่สิ เฮาก็อีได้
อ๋อ
ลูกใหญ่ แต่เฮาก็บ่อยากเอาออก เพราะว่ามันก็ลูกกำลังพอดีพอดี ถ้าไปขาย
เนี่ยขนาดนี้ใหญ่นะคะเนี่ย
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่มากเลย
ละครึ่งโลหรือโล
ลูกละครึ่งโล
สวยๆ ค่ะ
นะคะ โอเคค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะ ที่ให้ถ่ายทำนะคะ แล้วก็ได้ของแถมให้หนูด้วย ขอบคุณค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>